สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาเที่ยวหาผู้เฒ่า แล้วผู้เฒ่าบ่อยู่บ้าน <laughs> ผู้เฒ่าไปหยังน้อ ไปนำหาทางหลังบ้านเบิ่งก่อน ผู้เฒ่าไป โอ้ ได้ยินว่าไปในบ้าน ไปแต่งเคียงสุดขวัญให้ผู้ใดฮู้ ทางนี้ก็คือทางหลังบ้านผู้เฒ่าเด้อค่ะ อยู่บ้านผู้เดียว ปลูกของไว้กิน ปลูกผักปลูกหมี่ โอ้ มีผักสุเสีย มีผักสีซาง ผักน้ำ มันเย็นดีตินะ โอ้ มีแหน่งก่อนนะ แดงแหน่งคือกันอยู่แล้วนะ ผักน้ำก็ได้ มื้ออื่นนี้เก็บลวกกินก่อนนะ อันนี้ผักสีซาง แม่พี่น้องเด้อ ผักสีซางบ้านผู้ใดมีบ่ ทางบ้านไผมีบ่ เอิ้นผักสีซางบ่ เขากินแจ่วส้มเด้อนี่เด้อ ผู้เฒ่าปลูกผักปลูกหมี่ บ่มีน้ำเท่าใด ปลูกมะกอไว้ได้กินบ่น้อ เบิ่งเพียง ผู้เฒ่าอยู่คนเดียว ปลูกผัก เข้าใจปลูกผักใส่กระถางไว้ <laughs> ปลูกผักไว้จังเลย อันนั้นปลูกมะขี้เขีย โอ้ มะขี้เขียก็เป็นโดย ผู้เฒ่าบ่อยู่ ไปในบ้าน โอ้ เก็บใส่ตำซาขี้รถก่อนนะ เบิ่งพี่ โอ้ ปลูกยาเส้นก็ปานนั้น ปลูกยาสูบก็ปานนั้น ผู้เฒ่าผู้หญิงอยู่ผู้เดียวแล้วยังมียาสูบ เอาไว้สีแข้วแต่ว่า สงสัยคือเอาไว้สีแข้ว ผักสีซางมีอยู่ทั่ว ผักสีซางแล้วก็ผักขาว นี่เด้อผักขาว ผักขาวตอง ผู้เฒ่ามีผักขาวตอง มีผักสีซาง เป็นยาอายุวัฒนะ มีผักสุเสียกินนะผู้เฒ่าอะ ปลูกผักกินเอง ผักนอกก็มี โอ้ มื้ออื่นนี้กินแจ่วส้มกันนะ กินแจ่วส้มผักขาว ผักนอก ผักสีซาง เก็บกินแจ่วส้ม เบิ่งเฮ็ด เบิ่งผู้เฒ่าปลูกผักงามแท้ แต่แกเอาขี้หยังมาใส่ให้แม่นะ เอาขี้งัว ขี้หมูมาใส่แล้วว่าผู้เฒ่า เข้าใจจ้ะ ปลูกไว้หลาย เบิ่งก่อนเด้อ ต้มข้าวโพด <laughs> เบิดไฟนี้ก็สุกแล้วว่า บ่เฝ้าซ้ำนะ ย้านไฟไหม้บ้าน ต้องเฝ้า เฮิงๆ มาผู้เฒ่าเทื่อหนึ่ง ผักน้ำ ต้นผักน้ำ ผักน้ำทั้งนั้นเนี่ยนะ ยามนั้นก็เก็บยอดมันลวก ต้มส้มกิน ผู้เฒ่าสั่งเอามาปลูกไว้ คันบ่มาปลูกไว้ซ้ำบ่ได้กิน ไปหาเอาไกลเนาะ โอ้ ผู้เฒ่าบ่เห็นผู้เฒ่าจ้อย ชมบรรยากาศหลังบ้านผู้เฒ่าไปก่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาเบิ่งผู้เฒ่าใหม่เทื่อหนึ่งจ้า มาหายายอีกแล้ว เห็นบ่เนาะ เห็นผู้เฒ่าอยู่บ้านบ่ โอ้ อยู่นี่ก็เห็นแล้ว <laughs> โอ้ ยายใส่เขียด โอ้ ไปไต่เขียดเมื่อคืนนี้ได้หน่อยหนึ่ง มาให้ผู้เฒ่าใส่ ลวกให้ผู้เฒ่าใส่ เขียดหลาย เอาไปคั่ว นี่เขียดมักน้ำเต้า
เขียดน้อย
สวัสดีพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้าเนาะ
สวัสดีจ้า
เอาซิ่งเบิ่งกล้องได้ไหม <laughs> ไปบ่ ไปลาวอะ ไปเที่ยวบ้านเก่าอะ
โอ้ย ขึ้นยากขึ้นรถเลยจ้า
เอ้า ก็
มันบ่ไปฮอดบ้านเก่า มันไปทะเลไอ้หีพี่หนึ่ง
เอา ก็ข้ามไปพุ้นเนี่ยเฮ้ย
อันบ้านน้องยืน
ข้ามไปบ่อแตน
บ่อแตนพี่
อ๋อ บ่อแตนไกลบ่
ก็ไปนาคาแล้วก็ไปบ่อแตน
ให้หือ เออ
นาคาอยู่หนทาง
เอาแล้วเขาข้ามเมืองแพพี่ได้บ่
ก็บ่ได้
เมืองแพนี่มันอีซอดออกไปใส่เขาเนี่ยเนาะ บ่ได้ถามเขา
ก็ไปบ่อซานต้นตาลไปเนาะ
ติ เขาเฮ็ดข้าม เขาเฮ็ดคว้าข้ามง่ายจังก็เดี๋ยวนี้
ไปนากอกเมียงหำไปพุ้นเนาะ
ทุกวันพฤหัสนั่นแหม ไปบ่
ไปก็ไป
เออ ไปเมืองแพนะ
เมืองแพแล้วก็
แล้วก็ขึ้นรถไปให้เขาพาไป
บ่อห้างนา ไปนากาว แล้วก็บ่อซานบ่อนข้าวต้มเกียง
วัดมันยังก่อนอยู่บ้านเมืองแพฟังพุ้นนะ วัดเก่าวัดแก่ เขาข้ามไปเบิ่งกันอยู่
อยากไปฮอดบ้านบ่อซานเท่านี้
เออ ไปฮอดบ้านบ่อซานก็ได้ ถามหาพี่น้อง
พี่น้องก็จักอีลืมเบิดแล้ว บ่ลืม
บ่ลืมเหรอ เออ เขาก็อีว่า โอ้ ผู้เฒ่าอันไปตั้งแต่
ไปเบิ่งข้าวต้มเกีย
70 80 ปี อันไปตั้งแต่จักปี 70 ปี ครั้งนั้นว่าติคนใดอะ
อันนั้น 14 ปี
เออ ตั้งอายุ 14 ปี นี้ 84 ก็ 70 ปีแล้วแม่จะมาเนี่ย
บ่ใช่ค่อยๆ
เออ มาตั้งแต่อายุ 14 ปี เอาอันเบิ่งกล้องดีๆ เด้ เป็นผู้สะใดหลังยาเข้าเห็น เป็นผู้สะนี่เด้อ ยายจูม ลูกสาวยายยังก็ยายบุญมีติ ผู้เฒ่า แม่เจ้านะ
เออ บุญพ่อชื่อบุญจันทร์
โอ้ พ่อชื่อบุญจันทร์ อยู่บ้านหนองใหญ่ติ
เออ
<laughs> มาอยู่ไทย 70 ปี บ่ไปบ้านจักเทื่อ บ่มีไผพาไป ไปกันเนาะ เดี๋ยวให้ว่างๆ กัน อีอุ้ยมากัน
ลูกตั้งเจ็ดคน
อุ้ยมาแต่เพชรบุรีแล้วไป อุ้ยพาไปกัน แม่โนเกียก็ว่าอีพาอีแม่ไปอยู่
แต่นาคาให้แม่มันบ่เห็นจะเห็นแต่บ่อแตน
เอา อันนั้นแค่นี้ก่อนนะ เก็บบักพริกใส่แกงกัน